ถึงน้องสาวที่รัก พี่อยู่ไกลบ้านมานาน จนเริ่มลืมความหนาวของบ้านเราไปแล้ว เธอก็รู้ว่าพี่ทนไม่ได้ทุกครั้งกับความน่าเบื่อและไร้รสชาติ ถึงแม้ว่าที่หลี่เย่นี้จะเจอเรื่องตื่นเต้นมากมายจากทุกหนแห่ง ขอเพียงแค่ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้น ฮึบ ฮ่าฮ่า ฮึบ จัดมาสิ มีแต่พวกไม่ได้เรื่องทั้งนั้น แต่ก็พอจะยืดเส้นยืดสายได้บ้างแหละนะ จบแค่นี้ละ
ตอนนี้แหละ
งั้นเหรอ ถ้าพวกแกฉลาดพอ ก็คงไม่เข้ามาหาเรื่องเจ็บตัวแบบนี้แหละนะ ถึงจะเป็นชัยชนะที่ง่ายได้ แต่ฉันก็ไม่ออมมือหรอก พี่ชายก็แค่คอยจัดการเรื่องเล็กน้อยมาโดยตลอดเท่านั้นแหละ แต่ไว้ใจพี่ได้เลย โทเนีย อนาคตที่ท่านซาริซ่าวาดฝันเอาไว้ อนาคตที่ชาว Snezhnaya ต้องการ มันต้องเกิดขึ้นแน่